คุยกับใครนะแม่ อะไรนะ พี่สิงโตทำไมแม่ไม่มาเล่นที่ร้านอ่ะ
เกิดมีแล้ว500ไหมวะ
มีไหม นะโตเดี๋ยวป้าไปส่งเดี๋ยวป้าไปส่ง
ไม่เก็บเป็นป้าหรอ
รถคนอื่น
ลองถ้าขายเอาเงินมาฝากใส่หัวซะก่อนเนี่ยหายปิดทิ้งเลย
หายเลย ไม่หรือไม่ก็ถ้ามีลูกค้ามาถ้า
หายไปปิดทิ้งเลย
ถ้ามีลูกค้าชุดนึงนี่หายเลย คนหัวนะ
โอ้ย เมื่อยเนอะเมื่อย
น้องมีแบงค์20อ่ะ
ไม่มี ไม่รู้ ซื้อผิด
Looking good. Almost done.
ยิ่งปวดปวดหนักเลยนะ
And there. Done.
อะไร ยัง เดี๋ยวย่ามารับอ่ะ
What have you done? I painted the truth.
รับหนูด้วย แต่ไปกิน
I painted my truth.
KFC ไม่ไปละ ไม่ไปละ
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
แล้วกินโอริโอไปอ่ะ
Looking good.
เออกินไปแท่งเท่าไหร่
Almost done. And there. Done.
เฮ้ยมีลูกหมาด้วย
เอาคืนมาเลย30คืนมาเลย9 ล้าน นั่นกระเป๋าวุกเปล่ากระเป๋าวุกอยู่บนโต๊ะ แม่กระเป๋าหนูอะ
เนี่ย
ถ้าเกิดตังค์ไม่ครบเนาะ ถ้าเกิดแม่เอามาให้30ถ้าหนูรวมกับอันเก่าไม่ครบ60แสดงว่าเขาเอาไป
ยังไม่ได้ให้ไงแม่รอไข่กล่อง
โอ้ของอะไรเห็นกระเป๋ามีแต่
นี่อุ้มมา
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดปั๊มใหม่เนี่ย ปั๊ม คือที่ไหน แม่ ปั๊มคือที่ไหนปั๊มนั่นเหรอ ปั๊มนั่น ปั๊มนั่น เหรอ ตรงนั้นเหรอ
Left, right,
ตรงนั้นเหรอ
left, right.
ปั๊มตรงนั้นเหรอ
That's how you do it.
ปั๊มตรงนั้นเหรอ
Down, up, down.
นั้นเหรอ
That's how you do it. Left, up, down, right. Down, down, up, down, down, right. Down, up, right, up, right.
คัน
นะคะ ไม่เก่งงาน
คันด้วย มันจะไม่คันได้ไงทุกตัวมันก็เป็นรอยหมดแหละใส่ ยกเว้นตัวที่เกิด คนที่เกิดมาจะ
Three,
ฟันพุท
two,
ก่อน
one, go!
ปิโก้อะเป็นคนจ้างเรา เฮ้ย เป็นคนจ้าง เฮ้ย คุณพ่อเป็นคนจ้างปิโก้ให้มาฆ่าเรา
ถ้าเกิดเราแพ้แล้วมันก็ฆ่า
เฮ้อปิโก้ให้หลินเป็นเพื่อนสมัยเรียน เลยปิโก้ให้ข้อเสนอว่า ฉันจะไม่ฆ่านายถ้านายชนะ ถ้าเราแพ้ ถ้าเราแพ้เรื่องอะถ้ามันชนะ ฆ่ามันใช่ไหม แต่ถ้าเนี่ยแพ้อะมันต้องอยู่คนเดียวจะไม่มีแฟน ไม่ใช่ มันแค่จะไม่ได้อยู่กับแฟนเฉยๆ
Girlfriend เนี่ย มันก็ girlfriend นะ มันก็
เพลงเนี้ยโคตรยากอ่ะ
คือนะคนง่าย
Three, two, one, go!
เทียบ
ไปนั่งหน้าพัดลม
ค่ะ โอ้ยร้อนร้อน ถ้าลมพอยัง รักมิหัง ทุกใจจัง
3, 2, 1, go!
ยากมาก
Your skin is freezing. Here, let me help you take it off. Feasting with your friends, the perfect way to end all these lonely holidays. La la la. You can take a piece of your rabies and lose up your mind.
เพลงมันยากไง โหมดทำไมไม่ใช้โหมด hard อะ ไก่กาปลากระป๋องเลยซ่า แม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ด่าหนูด้วยไก่กาปลากระป๋องเลยซ่า
3, 2, 1, go!
ไก่กาปลากระป๋องเลยซ่า ป๋อง
Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left,
ขอแพ้ก่อน
up,
ขอแก้มือใหม่
down,
เพราะเมื่อกี้เผลอกดมั่วๆ
right.
ดูนะว่าจะไม่ล้ม ขนาดนั้นทำข่าวแบบนี้นะ
3, 2, 1, go!
เกือบล้มแล้วถ้าเกิดงั้นล้มก็จะเป็นแบบ เอา
Left,
ว้าย
right, left, right.
อาทิตย์ก็ลงไม่ได้อยู่ดี ลงได้ที่โป
That's how you do it.
อาทิตย์บ้า
Up, down, up, down.
น้องถุงเท้า
That's how you do it. Left, up, down, right. Down, down, up, down, down, right.
ข้างหลัง
Down.
เอามันไม่รู้
ข้าง
3,
เลย
2, 1.
อืม
Left, right, left, right.
พอไม่เสร็จเดี๋ยวดูตอนมัดนะ
That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left, up, down, right. Down, down, up, down, down, right. Down, up, right, up, right.